อยากรวยต้องทำกิจวัตรทุกวันให้เหมือนคนรวย การอยากรวยเป็นเป้าหมายที่หลายคนตั้งไว้ในชีวิต แต่การที่จะไปถึงจุดนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่เพียงแค่โชค หรือโอกาสเท่านั้น การสร้างกิจวัตรที่ดี และมีประสิทธิภาพ เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ในบทความนี้ เราจะมาอธิบายวิธีการทำกิจวัตรเหมือนคนรวย และยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน 1. การตื่นเช้า การเริ่มต้นวันใหม่ตั้งแต่เพื่อเพิ่มผลผลิต คนรวยส่วนใหญ่มักตื่นเช้า เพื่อให้มีเวลามากขึ้นในการจัดการกับงาน และการวางแผนวันใหม่ การตื่นเช้าช่วยให้คุณมีเวลาสำหรับกิจกรรมที่สำคัญ เช่นการออกกำลังกาย การทำสมาธิ หรือการวางแผนงานประจำวัน ตัวอย่าง ทิม คุก CEO ของ Apple ตื่นตอน 4:30 น.เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการออกกำลังกาย และการตอบอีเมล ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้ง Virgin Group ตื่นตอน 5:00 น.เพื่อออกกำลังกาย และใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก่อนเริ่มทำงาน ฮาวาร์ด ชุลซ์ อดีต CEO ของ Starbucks ตื่นตอน 4:30 น.และออกกำลังกายทุกเช้า ซึ่งช่วยให้เขามีพลังงาน และสมาธิสำหรับการทำงาน แจ็ค ดอร์ซี ผู้ก่อตั้งทวิตเตอร์และสแควร์ ตื่นตอน 5:30 น.เพื่อออกกำลังกาย วิ่ง และทำสมาธิก่อนเริ่มวันทำงาน 2. การอ่านหนังสือและเรียนรู้ การพัฒนาตนเองด้วยการอ่าน และการเรียนรู้ต่อเนื่อง การอ่านหนังสือ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นกิจวัตรที่คนรวยส่วนใหญ่นำมาใช้เพื่อพัฒนาตนเอง และเพิ่มความรู้ ความรู้เป็นสิ่งที่สามารถนำไปใช้สร้างโอกาส และการตัดสินใจที่ดีขึ้นในการทำธุรกิจและการลงทุน ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟฟิตต์ นักลงทุนชื่อดัง ใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณ 5-6 ชั่วโมงต่อวัน รวมถึงหนังสือพิมพ์ รายงานทางการเงิน และหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจและการลงทุน บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft อ่านหนังสือประมาณ 50 เล่มต่อปี และเขียนบทความแนะนำหนังสือที่เขาอ่านในบล็อกส่วนตัว อีลอน มัสก์ เรียนรู้ด้วยตนเองเกี่ยวกับการออกแบบ และการผลิตจรวด รวมถึงการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า โดยการอ่านหนังสือ และศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ มาร์ค คิวเบิร์น อ่านหนังสือทุกวันเกี่ยวกับธุรกิจและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อรักษาความรู้และปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในวงการธุรกิจ 3. การออกกำลังกาย การรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจสดชื่น ซึ่งมีผลดีต่อประสิทธิภาพการทำงาน และการตัดสินใจ คนรวย มักจะให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย เพื่อรักษาสุขภาพ และเพิ่มพลังงานให้พร้อมสำหรับการทำงาน ตัวอย่าง โอปราห์ วินฟรี นักแสดง และผู้จัดรายการโทรทัศน์ชื่อดัง ออกกำลังกาย เป็นประจำทุกเช้าด้วยการวิ่ง และการฝึกโยคะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook ออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อรักษาสุขภาพ และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าในการทำงาน บารัก โอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ตื่นเช้าและออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการฝึกกล้ามเนื้อ 4. การตั้งเป้าหมายและวางแผน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการวางแผนเพื่อไปถึงเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการวางแผน เป็นสิ่งที่คนรวยทำอย่างต่อเนื่อง การมีเป้าหมายช่วยให้คุณมีทิศทาง และรู้ว่าควรทำอะไรเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น การวางแผนช่วยให้คุณจัดการกับเวลา และทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง อีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งเทสลาและ SpaceX ตั้งเป้าหมายในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีที่ยั่งยืน และมีแผนการทำงานที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น เจฟ เบโซส ผู้ก่อตั้งอเมซอน ตั้งเป้าหมายในการทำให้อเมซอน เป็นบริษัทที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดในโลก และวางแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น ไมเคิล จอร์แดน ตั้งเป้าหมายในการเป็นนักบาสเกตบอลที่ดีที่สุดในโลก และวางแผนการฝึกซ้อมอย่างละเอียด เพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถ 5. การประหยัดและการลงทุน การจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการประหยัดและการลงทุน การจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งที่คนรวยทำอย่างสม่ำเสมอ การประหยัดช่วยให้คุณมีเงินสำรองสำหรับการลงทุนและการจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด การลงทุนช่วยให้เงินของคุณงอกเงย และสร้างรายได้เพิ่มเติม ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟฟิตต์เป็นที่รู้จักในฐานะนักลงทุนที่ประหยัด และมีความรอบคอบในการลงทุน เขามักจะลงทุนในบริษัทที่มีพื้นฐานดี และมีแนวโน้มเติบโตในระยะยาว มาร์ค คิวเบิน นักลงทุน และเจ้าของทีมบาสเกตบอล เน้นการลงทุนในธุรกิจ ที่เขาเข้าใจและมีศักยภาพในการเติบโต นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการประหยัด และการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล 6. การสร้างเครือข่าย การสร้างความสัมพันธ์ และเครือข่ายที่มีคุณภาพ การสร้างเครือข่ายที่ดี เป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจ และการพัฒนาตนเอง คนรวยมักจะมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในแวดวงธุรกิจและสังคม การมีเครือข่ายที่ดีช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำ โอกาสทางธุรกิจ และการสนับสนุนในสถานการณ์ต่างๆ ตัวอย่าง ริชาร์ด แบรนสัน เป็นนักธุรกิจที่มีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนต่างๆ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถขยายธุรกิจ และสร้างโอกาสใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง โอปราห์ วินฟรี มีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ในวงการบันเทิงและธุรกิจ ซึ่งช่วยให้เธอสามารถทำงาน ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญและผู้มีชื่อเสียงได้ โทนี่ ร็อบบิน นักพูดและผู้ให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาตนเอง ใช้เครือข่ายในการเชื่อมต่อกับผู้คนที่มีอิทธิพลในวงการต่างๆ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถขยายธุรกิจ และเผยแพร่แนวคิดของเขาไปทั่วโลก การอยากรวยไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณสามารถนำกิจวัตรและวิธีการที่คนรวยใช้ มาใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ การตื่นเช้า การอ่าน และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การออกกำลังกาย การตั้งเป้าหมาย และวางแผน การประหยัดและการลงทุน และการสร้างเครือข่ายที่ดี เป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน และชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้ หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ